เวลาทำวิดีโออ่ะคุณเดฟบางทีอ่ะเราตั้งกล้องอย่างเงี้ยแล้วก็คุยเองคนเดียวอะคุณเดฟโอยาก
ผมจะให้คุณเทคนิคหนึ่งนะจากวันนี้นะคุณคุยผ่านซูมบ่อยไหม
<laughs> บ่อย
คุณคุยผ่านซูมบ่อยใช่ไหมจากวันนี้ผมให้คุณเทคนิคหนึ่งนะคุณไปซื้อแบบนี้มาเห็นนี่ไหมเขาเรียกว่า selfie stick ใช่ไหม
ครับ ครับ
คุณก็แค่ตั้งที่โต๊ะตั้งที่โต๊ะเลยนะเอามือถือคุณอะมาทำแล้วเวลาคุณคุยกับในซูมใช่ไหมให้กล้องอะมัน
อืม ครับ
record คุณไปเรื่อยๆจะเกิดอะไรขึ้นไหมจะเกิดจิตใต้สำนึกคุณอะคุณกำลังคุยซูมแต่คุณก็รู้ว่ามันมีกล้องมองเรา
อ๋อ อ๋อครับ อ๋อเออจริงด้วยเออจริงด้วย
เราทำไปสัก10ครั้ง20ครั้ง30ครั้งไอ้กล้องมองเรานี่มันปกติมากเพราะเวลานี้อะที่คุณเกรงอ่ะคุณเกรงว่ามันคุยไม่เป็นกับกล้องใช่ไหม
อืม อ่าใช่ใช่
แต่เวลาเราคุยซูมให้กล้องมันอยู่ข้างๆเปิด record เลย
ครับ
จิตใต้สำนึกเราบอกว่าเอ้ยนานๆไปมันจะเหมือนว่าอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ไม่แคร์ใช่ไหม
อ่า <coughs> ครับ
วันหลังเราเปิดกล้องเราคุยกับกล้องเราคุยได้แล้วเห็นภาพไหม
อ๋อจริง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 
อ่า อันนี้เราต้อง train
ไม่เคยคิดเลย
อันนี้เรา train เทคนิคแบบนี้เล็กๆแบบนี้แต่มันได้ผลลัพธ์มันต้องแบบทำไปสักพักใช่ไหมที่สองผมอยากให้คุณนึกภาพเวลาเราใช้กล้องเนี่ยปกติคนที่คุยกับกล้องไม่เป็นเขาทำไมเขาคิดในใจว่าเฮ้ยไม่รู้เรากำลังพูดถูกไหมเรากำลังคิดถูกไหมจะคำพูดออกมาถูกไหมเราจะคิดอันนี้แทนที่เราพูดง่ายที่สุดเวลาคุณมีกล้องใช่ไหมคุณนึกภาพว่ามันมีกล้องอยู่ข้างหน้าคุณนึกภาพอันนั้นมันไม่ใช่เป็นกล้องนึกภาพว่าคุณกำลังคุยกับตัวเองอยู่ในอดีต
ครับ อืมครับ
หรือว่าคุยกับคุณตัวเองที่ไม่รู้จักคุณดีพอใช่ไหม
อืมคุยกับตัวเองอืม
ตอนนี้เราเห็นแล้วใช่ไหมเหมือนว่าสมมุติคุณณภัทรจะทำวิดีโอ train หรือว่าสอนลูกค้าคุณนึกภาพตัวเองเลยแล้วเหมือนว่าเราคุยกับตัวเองเนี่ยรู้ไหมต้องทำแบบนี้เรานึกภาพเราเห็นไงคุณเคยสังเกตไหมจากวันนี้นะคุณจะสังเกตผมจะให้คุณเทคนิคคุณเคยเห็นไหมบางทีเวลาผมคุยกับคุณณภัทรอะผมจะทำเนี่ยมีลูกค้าอยู่ตรงนี้มีตรงนี้เห็นไหมบางทีเราทำมือ
อืม อ๋อครับ
เพราะในใจเราก็นึกว่ามีลูกค้าอยู่มันออกมา natural ไงเห็นไหมเหมือนกันเวลาคุณทำมือถือใช่ไหมคุณก็นึกภาพว่าเนี่ยเรากำลังคุยกับตัวเองอยู่เห็นไหม
อืม ครับครับ อืมครับ
ผมไม่ได้มองกล้องนะเมื่อกี้ผมเห็นคุณก็นึกภาพเห็นไหมเรากำลังคุยกับคนอื่นอยู่เห็นไหม
อ๋อได้ได้
แค่นี้เราฝึกไม่ต้องไปเกรงที่คุณทำไม่ได้แปลว่า1ยังไม่ได้ทำเยอะพอนี่คือ1
อืม
2เรากำลังเหมือนว่าในใจอะว่ามันจะมีคนมา judge เราเหมือนว่าเฮ้ยเราพูดถูกไหมคำพูดถูกไหมและอย่างหนึ่งอะเวลาเราทำใหม่ๆอะครับคุณณภัทรที่คุณดูวิดีโอผมอะคุณบอกว่าเอ้ยดูว่าเหมือนว่าเรารู้จริงใช่ไหมวันเมื่อกี้คุณบอกใช่ไหม
อืม อืม
เพราะว่าเราไม่ได้ perfect ทุกอย่างเรามีไวท์บอร์ดเรามีไอ้นี่เราก็เขียนเราก็ลบเขียนไปคุยไปกระดานไวท์บอร์ดไม่ได้เป็นสวยที่สุดในโลก
ครับ
ปากกาไม่ได้สวยที่สุดในโลกบางทีเราก็คุยแล้วก็ติดอ่างบ้างเรานู่นมันไม่ได้ perfect 100%ถูกไหม
อ่าครับ
เวลาเราไม่ได้ perfect 100%นะแบบ 100% คนใช่ไหมมันสามารถสร้าง connection ได้ง่าย
อ๋อ จริงด้วยจริงด้วยบางทีเราพยายามจะ perfect ไงคุณเดฟมันเลยแบบยิ่งยาก
พวกในโลกนี้อ่ะคุณดู
อืม
Instagram สิ มัน perfect มากเลยอ่ะ แล้วเวลา perfect
อืม
คนคิดว่าไอ้นี่มันหลอกเราหรือเปล่าวะมันเป็นจริงๆเหรอวะแบบนี้
อืม
แค่นี้เอง
จริงด้วยครับเออ
ที่ผมกำลัง train คุณน่ะ ที่เราบอกว่าเราจะทำเป็นนักปิดการขายทรงพลัง SalesCommander อันนี้เป็น step แรก ถ้าเรา train ตรงนี้เป็นใช่ไหมเวลาเราเป็นนักธุรกิจทรงพลังอ่ะ Business Commander เขาจะซื้ออะไรครับ เขาไม่ได้ซื้อธุรกิจคุณ เขาไม่ได้ซื้อสินค้าคุณ เขากำลังซื้อความมั่นใจในตัวคุณ
อืม
เขากำลังซื้อความ authenticity อะความเป็นตัวของตัวเอง เออว่ะไอคนนี้มันน่าเชื่อถือได้ใช่ไหมคนนี้มันเชื่อถือได้ คนนี้มันเหมือนมันยังไงไม่รู้อะเห็นภาพไหมตอนนี้คุณณภัทร
ครับ
แค่นี้เองเลยจากวันนี้ไม่ต้องกลัวกล้อง เราเทคนิคเราให้คุณแล้วเวลาปิดการขายเราไม่ต้องขาย เรามีการสนทนาแค่นั้นเอง
อืมครับโอ้จริงๆเหมือนได้เหมือนโดนปรับชิปอีกอันหนึ่ง when it's not perfect we build more connection
Oh yes, exactly.
<laughs> โอ้เหมือนโดนปรับชิปเพราะว่าผมมาพยายามทำให้ perfect Instagram นู่นนี่นั่นก็
Yeah, perfect.
แต่ว่าเออมันใช่ใช่เพราะว่าพอมัน
Yeah, perfect.
perfect มากมันดูแบบเอ้ยแล้วยิ่งสมัยนี้มันดูแบบมี scam เยอะอีก
คุณดูสิเราเพิ่งเปิดช่องได้ประมาณ 18-19 เดือน ช่องเราโตเร็วมากเลยคุณเห็นใช่ไหมช่องเราโตเร็วมาก
ครับอืม
เราไม่ได้ perfect เราไม่ได้นั่งอยู่ในรถหรูๆเอ้ยดูรถเราซิสวยแค่ไหน เราไม่ได้มีฉากที่แบบสุดยอดมาก
อืมอืมใช่ใช่
เขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อดูรถเรา เขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อดูฉากหลังเขามาดูว่าไอ้คนนี้อ่ะมันช่วยเราได้วะใช่ไหมเราก็เป็นตัวของตัวเอง
ครับ ครับ
เราคุยสไตล์ของเรา
อืม
เพราะว่าสไตล์ของเราบางทีเราผสมภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยเขียนมันเป็นสไตล์เรา เราไม่ได้ perfect
อ่าครับ
เห็นไหมแค่นี้
อืมอืมอืมจริงด้วยครับ
แล้วคนที่เหมือนว่าถ้าสมมติผม perfect มากเลยภาษาอังกฤษ มันก็จะดึงดูดไม่ได้ เพราะว่าถ้าเรา perfect เกินไปภาษาอังกฤษ ถ้ามาในเมืองไทยเรา perfect มากเขาจะคิดว่าโอ้โหนี่มันภาษาอังกฤษเยอะไม่รู้จะตามทันเปล่าเห็นไหม
ใช่
ถูกไหมเราก็เป็นตัวของตัวเอง เพราะวิธีเราคุยกับแฟนเรา เราก็คุยแบบนี้บางทีภาษาอังกฤษบ้างภาษาไทยบ้างปนไปปนมา I mix it มัน normal อะมันปกติมาก
อืม
แค่นี้เองเอานี่ไปใช้เลย